안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ aespa กันนะครับกับงานใหม่งานใจที่มาแบบว่าเลิศๆปังๆเลยนะครับกับผลงานที่เกี่ยวข้องกับฮอลลีวูดนั่นเองนะครับแต่ว่างานครั้งนี้สาวๆ aespa เนี่ยไม่ได้ไปแสดงหนังฮอลลีวูดนะครับทุกคนแต่ว่าได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าการคัมแบ็กเนี่ยจะยังไม่มีข่าวคราวนะครับให้เราเนี่ยได้ติดตามกันไปมากกว่านี้เท่าไหร่นะรู้แค่เพียงว่าจะคัมแบ็กเนี่ยในเดือนพฤษภาคม รอการอัปเดตข่าวสารต่างๆจากทาง SM นะครับ แต่ว่ามีงานใหม่เข้ามาข่าวคราวครั้งนี้เนี่ยทำเอาเหล่าไม้ทุกคนในด้อมนะครับ ดีใจกันมากๆเลย ก้าวขึ้นไปอีกขั้นนะครับ เติบโตขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ กับการได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Tetris นั่นเองนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 24 มีนาคมของปีนี้แล้วนะครับทุกคนใกล้แล้วอีกเพียงแค่ไม่กี่วันใครที่ชอบดูหนังนะครับหรือว่าอยากหาหนังดูในช่วงวันที่ 20 กว่าๆนี้เนี่ยลองดูนะครับกับเรื่องนี้ Tetris 24 มีนาคมในโรงภาพยนตร์นะครับดูหนังจบปุ๊บเราก็จะได้ฟังเพลงของ aespa ที่จะได้ร้องประกอบ แบบว่าในโรงภาพยนตร์กันไปเลยนะครับได้ฟังแบบกระหึ่มกระหึ่มในโรงหนังแถมยังได้ดูหนังด้วยไม่แน่ว่าอาจจะมีเพลงนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในหนังแบบในตอนที่หนังกำลังเล่นอยู่ก็ได้นะครับใครที่อยากดูเนี่ยก็ลองไปดูกันได้เลยกับ Tetris นะครับและชื่อเพลงที่สาวๆ aespa เนี่ยจะได้ร้องประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Hold On Tight นะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษแบบอิงล้วนเลยแน่ๆนะครับมารอดูหนังมารอฟังเพลงกันได้เลยนะครับเข้าโรงวันที่ 24 มีนาคม แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ไปดูในโรงหนัง อยากดูผ่านออนไลน์เนี่ยก็สามารถดูได้ทาง Apple TV นะครับในวันที่ 31 มีนาคมนี้เช่นเดียวกันกับ Tetris นะครับและเพลงของสาวๆ aespa Hold On Tight นั่นเองนะครับแฟนๆของ aespa ทุกคนเนี่ยดีใจกันขนาดไหนกับการเติบโตอีกขั้นหนึ่งของสาวๆ aespa ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ aespa ให้ทุกคนได้ติดตามกันเดี๋ยวมาอัปเดตการคัมแบ็กของสาวๆ aespa กันในคลิปต่อๆไปนะครับใครมีข้อมูลหรือว่าอยากพูดถึง aespa ยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.